สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถยนต์ฟอร์ดอุตรดิตถ์ตาค่ะ ฝ่ายขายนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาดูกันในเรื่องของสาระ ความรู้เกี่ยวกับการออกรถยนต์คันใหม่นะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ วันนี้มี ห้า ทริค เด็ดๆ ให้ลูกค้านะคะ ไว้ประกอบการตัดสินใจซื้อรถยนต์คันใหม่ของลูกค้านะคะ ทริคที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของ รูปแบบก่อนว่ารูปแบบที่เราชอบเป็นแบบไหนค่ะ ค่ะ รูปแบบเราไปดูกันมาแล้วนะคะ ว่ารูปแบบที่เราต้องการนะคะเป็นแบบไหน ต่อมาก็จะมองในเรื่องของความสะดวกสบาย เทคโนโลยีที่เราอยากได้ สีที่เราอยากได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัย สมรรถนะต่างๆ ของในตัวรถที่เราอยากได้ค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นทริคที่สองนะคะ ทริคที่สองเนี่ยจะหมายถึงอ่ะเราพร้อมทุกอย่างในเรื่องของการชอบในรุ่นรถที่เราต้องการละ ทริคที่สองก็จะมาดูในเรื่องของราคาที่เราดูนะคะ ราคาแล้วเราจะดาวเท่าไหร่ จะผ่อนเท่าไหร่ค่ะ สรุปจบไปแล้วนะคะ ในเรื่องของราคารถ ค่างวดรถ อ่ะ เราพร้อมแล้วนะคะ พร้อมทุกอย่างแล้ว ทีนี้ทำเรื่องของการจองรถนะคะ ถ้าเราไม่จองนะคะ เราจะไม่มีรถรุ่นที่เราต้องการ สีรุ่นที่เราต้องการนะคะ ให้น้องจัดการเลยค่ะ สำหรับทริคที่สามนี้นะคะ เราจะไปมองในเรื่องของค่างวดที่เราจะผ่อนต่อเดือนนะคะ เราจะไปย้อนกลับไปดูทริคที่ผ่านมาว่าเราดาวเท่าไหร่นะคะ ดอกเบี้ยเราตกที่เท่าไหร่ เราตกผ่อนไหวไหมต่อเดือนค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับทริคที่สี่นะคะ ก็คืออาชีพนั่นเองนะคะ อาชีพที่เราประกอบอย่างเช่น เอาง่ายๆ เหมือนตานะคะ อาชีพก็คือเป็นพนักงาน พนักงานเอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แค่มีหนังสือรับรองเงินเดือนสำคัญหลักที่สุดเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็น statement นะคะ หลังจากที่ขอ statement แล้วนะคะ ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน ใบขับขี่ถ้ามีนะคะ สลิปเงินเดือนนะคะ ย้อนหลังสัก สาม เดือนค่ะ ถ้าอย่างไม่มีนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ทุกอาชีพมีความสำคัญทุกอาชีพค่ะ พบกับทริคสุดท้ายก็คือทริคที่ห้านะคะ ทริคที่ห้าก็คืออ่ะเซ็นสัญญาผ่านไปละ รู้ผลว่าอนุมัติเรียบร้อย ทีนี้เป็นในเรื่องของการรับรถคันใหม่ น้องเซลล์จะต้องเตรียมเรื่องเอกสารต่างๆนะคะ ความพิเศษทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วนะคะอ่าวันรับรถมาถึงแล้วนะคะ พวงมาลัยอย่าขาดนะคะ ของที่ระลึกอย่าขาด วันสำคัญวันดีๆ ฤกษ์ดีๆ เวลาดีๆ วันเฮงๆ วันรวยๆ ขอให้ลูกค้าฟอร์ดอุตรดิตถ์รวยทุกคนนะคะ สำหรับความพิเศษ สิทธิพิเศษให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ลูกค้าที่สนใจรถยนต์ฟอร์ดไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ อยากดูรถจริง บอกน้องเซลนะคะ วิ่งหาถึงบ้านเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ไว้พบกันนะคะในคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าเราจะไปดูอะไรกัน มีอะไรเป็นพิเศษกัน เดี๋ยวตามไปดูนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ